สวัสดีค่ะ มาเบิ่ง มาเบิ่งค่ะ เดี๋ยวจะพานอนเก็บเห็ดนะคะ <laughs> เห็ดอะไรคะ เห็ดปลวกนะคะเนี่ย โอ้ โอ้ อย่าลูก อย่า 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 โอ้ย อะไรคะ อุ้ย ออกอยู่ข้างบ้าน ข้างหม้อแกง <laughs> อันนี้เป็นเตาถ่าน อุ้ย โอ้ย หักขาแกะโลดข้างใน ขนาดอุตส่าห์บ่ใส่เสียมเลยเนี่ย เอาแต่ดอกโพก็พอค่ะ ปิดไว้ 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 เป็นจั่งใดคะ เป็นจั่งใดคะ เอาแต่ดอกโพ อันนี้เขาเอิ้นดอกยวงนะคะ มันก็ยวง <laughs> อีหลีว่าอ้าย อุ้ย มันเป็นยวงว่าซั่น อ้ายลาวว่าหมู่มัน อ้าย บ่กีมเด้ ให้มันเกิดอีก ฮะ แม่นบ่ เอานะคะ มันซอดแล้วบ่ โอ้ อ้ายลาวว่ากีมได้ว่าซั่น ตอนแรกบ่กล้ากีมนะคะ ย้าน อย่า อุ้ย โอ้ย อย่าให้เพิ่นเกิดอีก เสียมอยู่ไสเนาะ
มันเป็นหน้าเขา คนอื่นเขามากับบุกลุก
<laughs> ได้ยินอยู่บ่อ้าย ลูกว่าบ่ได้เด้ว่าซั่น โอ้ย พี่น้องเอ้ย ขนาดอยู่นาเจ้าของก็สั่นอยู่เด้อ เก็บอย่ามีหลักฐานค่ะ เขาเจ้าสิมาเห็น คนสิมาเห็น
แม่ลุงเขาก็สิมา
บ่ทันลงมื้อนี้ อู้ย พี่น้อง อันนี้หักไว้นะคะ ให้มันเป็นเชื้ออีกอันนา ไปเก็บอยู่ป่ากันจังซี่นะคะ บ่ได้เอาเบิดเด้ แต่ว่าเฮาเป็นผู้เก็บเห็ด เฮาต้องฮู้วิธีเก็บนะคะ เก็บไปนำ อนุรักษ์ไปด้วย มันจั่งสิได้เก็บอีก ให้ลูกให้หลาน นี่ ดอกนี้เอาไว้ค่ะ โอ้ย ข่อยนายเด้ เดี๋ยวสิเบิ่งว่ามันออกใกล้หม้อแกงส่ำใด <laughs> อึ๊บ หักเอาเลย เพราะว่าอันน้อยๆ มันก็แข็งๆ เอาไว้เพิ่นเป็นเชื้อนะคะ นี่ นี่ อันนี้กำลังเกิดใหม่นะคะ อุ้ย ดีใจคักหวา พี่น้องคะ คะนี่เอาบ่ อยู่เอาเนาะ อุ้ยตาย พวงปวงนะคะ <laughs> มันนี่ก็สิเอา เพราะว่ามันโผล่แล้ว เสียงมอเตอร์ไซค์ผู้ใดมาเนาะ บัดนี้เนาะ จะฟ้าวเข้ามาเด้อ ข้อยเก็บเห็ดอยู่ โอเค ไปเก็บพุ้นบัดนี้ มาเบิ่งความไกลว่าไกลบ้านส่ำใดค่ะ โอ้ย มันก็แม่นเด้อค่ะ นี่ นี่ อ้ายเพิ่นเปิดไว้แล้ว อ้ายเพิ่นเปิดไว้แล้ว นี่
เอาเงินไป
ใส่แล้ว โอ้ ขอบคุณค่ะ โอ้ เด้ เอากระต่ามาให้ ได้ใส่กระต่าแล้ว
มันก็อร่อยอีหลี
อีหลีบ่อ้าย ใส่กระต่า ใส่อ้าย โอ้
มันออกก่อน
โอ้ ฮะ อื่นสิออกอยู่บ่
คันออกก็ออกลามไปทางพุ้น เพราะทางพี้มันบาน
บานแล้วแม่นบ่
มันสิออกลามไปจังซั่นนะ เพราะช่วงทางพุ้นมันน้อยกว่า
โอ้
แต่สังเกตทางใดมันน้อยไปหา
คือบ่เห็น
ช่วงนี้มันบานแล้ว
คือบ่เห็นหวา เบิ่งแน่อ้าย จั่งว่าอันนี้กิน เบิ่งความใกล้บ้าน เบิ่งความใกล้บ้าน โอ้ การกิน เท่ๆ บ่มีผู้ใดมาญาด นั่งขัดสมาธิปูสาด กีมเห็ด อันนี้สิแม่น คืนนี้สิแม่นสุบลูบ อายแล้วว่า ติล่ะ บักหอยบักหยังมากินขา
ตายแล้ว
ตายแล้ววะ อุ้ย โอ้ย หมาก็ได้ ย่างนำหมาได้บาน ว่าบ่ให้ปล่อยลูกสาวก็ปล่อย อย่าลูกอย่า โอ้ย เนาะ นี่ เห็ดดอกเห็ดนั่นลูก ทั้งดอก โอ้ย อย่า
ต่อมันก็บ่ค่อยต่อ
บ้านป้าตาวคือได้อยู่ซั่น ตายสลบสะบาดกันนะ
ไปไกลที่
เออ พี่น้องแมวเอ้ย ตายคักปานนี่ข่อยสลบแท้ เบิ่งนี่ล่ะค่ะ เห็นอยู่บ่นี่ โอ้ ปวดหัว สิเป็นลมแหม <laughs> มันเป็นอีหยังตะกี้เห็ดปวกก็เป็นแนวนี่ ลุย อุ้ย ลุยนะคะ พ้นแล้ว พ้นแล้วบาด ไป 88 โคก บ่สิได้มาได้อยู่นาเจ้าของ ดอกเห็ดไหม เอา บ่เคยออกมาพี้ได้อ้าย บ่มีหม่องออกเนาะ
มันออกต่อไปหม่องใหม่เรื่อย
โอ้ พุ้นนะคะ ดอกเห็ดนะ เอ้ย เมื่อวานนี่ไปเก็บอยู่ยโส ไปอัน บัดสิได้เพิ่นมามันค่ำแล้ว เลยได้มา
เบิ่งแน่บ่นนั่งติ่งอยู่บ่ล่ะ นี่ซุ้มหนึ่ง
ฮะ เอา ดึงเอาแต่ดอกมันโผล่ บ่กิ่มมุนดอก สอดอีก แม่นอีหลีอ้าย มันกำลังสิสอด อุ้ย มื้ออื่นสิบ่สูบลูก ถ้ามีผู้มาหาเขาเจ้าก็สิเห็นแหล้ว เก็บเห็ดปวกมันต้องอักเอา มันจึงดี
เก็บค่อยๆ
<laughs>
ย่านบ่เห็นหลาย
ย่านคนเห็น คันไปไกลถนน ถ้าคนมาก็หมอบ <laughs> จะว่าคนมักเก็บเห็ดปวก มันได้อรรถ คันได้เก็บเห็ด เวียกก็บ่เฮ็ดว่าติ พ่อใหญ่ลาวสิเว้าให้หนูอีกได้อ้าย ลาวว่า มื้อเช้าหนูสิไปป้าตาวนะ ไปเก็บเห็ดอีกแล้ว ซั่นลาวว่า บัดสิได้มาได้แต่อยู่นาเจ้าของ เอ้า แม่บ่เห็น คือพ่อมาหาหลาย
มันปวกหลายอยู่นี่
โอ้
เขาย่างไปลมบัวๆ นะ
คันแม่นหนูก็ได้แต่หั้นก็สิแล้วล้วนแล้ว บ่มาหานี่แหล้ว
คันว่าเห็นเนาะ หาเลาะใกล้เคียงโลด แต่ต้นหมู่ใหญ่มันก็สิออกตัวกันไปโลดนะ
โอ้ แม่ยายศิลป์ว่าถ้าเห็นกัน เฮ้ย ต้นนี้สลบสไล <laughs> คันพ้อเห็ดปวกฮกปานใดก็แปน <laughs> เฮ้ย
มาเบิ่งมือเจ้าของนี่สนาม
<laughs> หนามบ่หวั่นว่าติตอนเก็บ เก็บแล้วแล้วมือสอยเบิด เอ้ย มันสิเกิดอีกบ่อ้ายเนี่ย เฮาเอาบ่อัน บ่เละน่ะ
มันก็อันออกปะตายนะ ซุมเฮาบ่เห็น
โอ้ บ่
นอกจากที่ซุมที่เป็นที่มันหก
อาทิตย์ผุนได้ อาทิตย์ จะได้คะดอกเห็ด งามหลายรวยสวยอยู่ ว่ามันนิ้วมือ <laughs> ละคนได้พอติ เอ้ย มันสิออกมาทางนี้แล้ว มันสิลามมาทางนี้ละค่ะ แต่ว่าสิบ่ทันได้เข้า ทั้งเบิดทั้งมวลนะคะ เดี๋ยวเพิ่นก็สิออกอีก มื้ออื่นก็สิมาจอบ มื้อแลงก็สิจอบ มื้อเช้าก็สิจอบ จอบอยู่หั่นล่ะค่ะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ